มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นั่งรถสองแถวไปฝากครรภ์ กลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีนะคะ หลังนักร้องสาวเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกต หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ในขณะนี้ได้โพสต์ คลิปขณะนั่งรถสองแถวไปฝากครรภ์โดยมียิวฉัตรมงคลสามี คอยนั่งดูแลอยู่ข้างๆนะคะ ภายในคลิปนะคะปรากฏภาพของเจนนี่นั่งโยกเบาๆตามจังหวะของเสียงเพลงอยู่บนรถสองแถว ขณะกำลังเดินทางไปฝากครรภ์พร้อมเขียนแคปชั่นว่า นั่งสองแถวไปฝากครรภ์จ้า ฮ่าฮ่าฮ่าฉาบตุง ด้านชาวเน็ตเองก็เข้ามาดูต่างตั้งคำถามว่าตัวเจนนี่เองกำลังท้องกำลังไส้ อีกทั้งทางบ้านก็มีรถหรูอยู่หลายคัน ทำไมไม่ให้สามีขับมาส่ง แทนการนั่งรถสองแถว และอีกหลายๆความคิดเห็นที่เป็นห่วง ทางด้านยิวเองไม่ปล่อยให้เป็นคำถามคาใจใครนานนะคะ โดยเจ้าตัวได้เข้ามาตอบกลับแทนภรรยานะคะว่า รถรับส่งของโรงพยาบาลนะครับ ที่จอดรถไกล ก่อนที่จะกลายเป็นดราม่าใหญ่โตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ